โน้ต no ครับโน้ต no ครับทำไมยังไม่เตะน,นะครับ oh, <my> <laughs> <laughs> นี่มันเวลาตกปลาแล้วครับนะ้าโอ๊ตเตะได้แล้วครับไปครับโน้ตไปตกปลาครับไปไปเร็วลูก All these thoughts keep me up at night. what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah. yeah. Can't think straight, need the light. I need no. to breathe, get me up and out of the sheets. Under my feet, another cup of coffee in me. That's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. hey I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand the world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's faded. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind. I created. I have dreams when so my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. You think it's Cuz like, this life hey, is no then Knock your head if you get what I'm saying. Yo. All these thoughts keep me up at night. Yo. what am I doing? Did I do it right? Yo. all these thoughts keep me up at night. Yo. I can't think straight. Need the light. Yo, all these thoughts keep me up at night. Yo. what am I doing? Did I do it right? Yo. all these thoughts keep me up at night. Yo. I can't think straight. Need the light.

Talk loud, every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Eight hey, minutes, cause you know I got a lot. Forget that though. You got plenty, you're alive in this life. You got time oh, wow. wow. hey, to what am I doing? Did I do it right? Yeah, that. all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight. me the so light. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight. me the light. Oh. นี่นี่ปลานอนวะนี่นี่ปลาเขาตกกันแบบนี้ เจ๊กเจนโวัสครับสวัสดีเป็นทางการครับช่องนี่ครับตื่นสายนะครับตื่นสายตลอดตื่นสายนะฮวันนี้มาเข้ามาก่อนคนหมาจะตื่นสายสวัสดีครับสวัสดี FC ลาวจูเอต้าด้ววันนี้ก็มากัน3คนนะครับแล้วก็นัดกันนะครับนี่ก็มาจากเหนือเลยพิจิตรนะครับพิจิตรมาไกลนะพี่พี่เจ๊กมาไกลแปดร้อยแปดร้อยกิโลยี่สิบเอ็ดโลแปดร้อยยี่สิบเอ็ดโลครับก็เลยแล้พี่แปดร้อยยี่สิบเอ็ดโลโอ้โหโคตรไกลเลยอ่ะ ของของเราโอเคประมาณหกร้อยโลหกร้อยโลของนักลนนี่นี่มาขโมยตีปลาก่อนใช่ครับเมื่อวานเขาก็ตีไปก่อนแล้วเขาเรียกว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เลยบอกเราจะมารอเราเข้าหมายตีเลเทะเลยซัดไปตั้ยี่สิบกว่าตัวเลเทะเลยไม่ไหวแล้วใช่ใช่ใช่อบคุณทัหมายทีคนนี้เขาเขาเรียกว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่าให้มีเวลาว่างครับวันนี้ผมก็ใช้ช้อนยางนะครับนี่ช้อนยางแล้วก็เดวิลนะครับไหนเดวิลอ่ะพี่ใช้เนี่ยอะไรอ่ะวันนี้ ไม่ต้องบอกวัติลสิครับจะกินเหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดเลยจะไปไหนกันแล้วโอ้โหทิ้งนเดี๋ยวเราต้องมีเกมอะไรสนุกสนุกเล่นกันหน่อยนะเดี๋ยวค่ายพนรวปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่ายพนรวปพูดก่อนเดี๋ยวดิเอาแบบนี้ดีกว่าแต่มันถ่ายแล้วเอาครึ่งวันนี้ก่อนแล้วใครแพ้เลี้ยงข้าวเที่ยงเลยโอเคไหมครึ่งวันนี้ใครแพ้เลี้ยงข้าวเที่ยงเอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เอาปเป็นตัวนับเป็นกิโลไม่ไม่เอาปลาีกว่า เป็นกิโลต้องไปช่างอยู่อีกอะพี่อันนี้เอาเป็นกิโลไม่เรามาถือกันที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาเป็นกิโลอันนี้เอาปลารวมเพรว่านี่เอาปลาใหญ่ว่ะเอาเอาไหนเอาไเอันนี้อออเอาเนื้อเอาเนื้ออ่ะอันนี้ปลาโอเคได้ได้ปลาอะไรปลารวมปลารวมกิโลกิโลน้ำหนักอ่าน้ำหนักอันนี้ปลาใหญ่ใหญ่สุดแล้วเข้าอมือเย็นมือหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวี่เอาครึ่งวันเนี่ยน้องบอกครึ่งวันเอายังไงครึ่งวันก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยว่ากันอีกทีนึงยังไม่ยังไม่สวัสดีเอาเนื้อออกกันละ อ่ะโอเคมาเฮ้ยอะไรวะนี่ไงงอผมไงคอนเอาคอนกินผ้าก็ผมไม่เหมือนใครไงยังไงวะอันนี้บลึบบลึบไปแล้วบึ๊บไปแล้วเหลือผมมาเอาเอาคอนไงกระดาษไปเอาไม้เอาไม้งงว่ะเดี๋ยวกติกายังไงนะเอานี้อ่ะนี่อ่ะเอาเตงตางอ่ะเอาแตงตางน้อยออกอ่ะโอ้น้อยออกเอาคนที่แปลกสุดคนที่แปลกสุดอ่ะคนแสนแปลกสุดโอเคงงว่ะอ่ะมา เออแบ่งสุดผมชนะโอเคเอาเอาเอาได้ได้ได้ปาร์ล้อมปลารวมปลารวล้อมปาร์ล้อมว่าว่าเรามีแวววะแพ้ตั้งแต่โอเล็กออกเลยเราอะเพ้ตั้งแต่โอเล็กออกเลยเอายังไงดีอ่ะนับไนที่รอแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผนขอบคุณม้างนะก็สวัสดีนาณา้ยอะไรวะสวัสดีครับสวัสดีนาณาตกปลาทุกท่านนะครับ FC ฟผลรัว FC อฟซียูดีเอฟซีเจนโฟนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาหมายภาคใต้ก็มากันก็พี่เจ๊กมาก็พี่โลกใช่800โลแปดมีแปดโลรุ่นุพี่สุดห่อนะฮะมาตกปลาแล้วก็โอ๊ตนะคมาจากพัทลุงนะพัทลุงนี่ก็ประมาณ600นิดๆนะครับดูแล้วดูแล้วผมใกล้สุด8 0ดดูแล้วดูแล้วเรามาใกล้สุดใจล้วนนะครับวันนี้หมายชุมพรนะครับหมายเด็ดที่ชุมพรนะครับก็ไม่รู้เด็ดไม่เด็ดก็ต้องไปดูกันใช่ ไกลแค่ไหนจุ่มพรอแค่ปากซอยคือกว่าเองตัดดูในแผนที่นะชนยางยูเอสีนะครับดยอมไม่น่าได้สกัมครับผมปลาทองชนยางแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเจ้าของแบนด่าเจ้าของแบนด์ว่ของช่องไม่เอาเจ้าของช่องนะครับฟอสซิลโอเคไปลาตกปลากันดีกว่า พอดีนะครับหูยังใหญ่ส่ประมาณสักเจ็ดแปดขีดนะครับตัวนี้ก็เช้าๆนะครับเดินลงมาตีคองนะครับเป็นปลาคองถูกดิ้นโหนมากใส่ใหญ่ด้วยเป็นกบยางพอซิลโพรเมนี้นะครับ3-5เมื่อกี้ก็หมายก็เป็นคองนะครับแล้วก็ตรงมุมนะครับสังเกตนะครับจุดที่จะปลาจะอยู่ก็ประมาณนั้นครับจะดักกินลูกปลา เกียร์ั่งนะครับผมอยากพอสิบผครงสามจาคันไซกบนะเปิดสเบเปิดเวสสิบยี่สิบอน้อมุนนะครับเรียบร้อย หมายล่องสวนลงคอไปเลยนะครับช้อนชูคอโอ and and ้อมเอากระเป๋ามาใช่ไหมว่าแล้วมันต้องลืมอะไรทุกอย่างอ่ขึ้นกระเป๋าเยอะนะครับลืมครีมด้วยเวลและลงคอนะครับช้อนชูพรนะครับใส่ก็ประมาณนี้นะครับช้อนเป็นหมายล่องสวนนะครับก็มาทิปทิปนะฮะขาดสามค่ายนะครับที่มาตกปลาด้วยกันนะครับเทียบปากเลยครับโอ้โหเทียบปากเลยครับกบยางฟอสซิล กลุ่มกันสวัสดีเป็นอาสาเวลาครับอย่ายดีโดนดนี่ไงวันส่งจะส่งนานแค่ไหนก็ส่งได้โดนอูเอเอแกล้ง กบยางฟอซิลโปมินิสามจุดห้าเซนเ็ดะมันมีอะไร่วะทีเรียยงยรงนั้นเนี่มามาได้มผมว่ามียังมีส่วนร่วมยังมีส่วนร่วมอะไรบางอย่างอค

กาเดียผมว่าบางทีมันตามเดียผมมาแล้วมันหลงไงมันตามมันตามพอาะที่มาแล้วมันหลงไงโอ้โหหลอกนี่ตัวเล็กดูเดี๋ยวรอรอตัวใหญ่นี่ตาดก่อนโอ้ยยไงไังปีสามเลยเล็กๆแลโดนนะครับปีสามคือเจ็ดห้าครับผม นี่ปองน้ำนี่ปองนี่นี่ก็โดนโอ้ยไงเมื่อกี้อะไรนะไม่ไม่เมื่อกี้ตัดแล้วเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะเขาบอกว่าหล่อใส่เราเมื่อกี้เขาหลอกเราดูดูดูใครหลอกว่าไม่ไม่เขาเขาเล่นปลาเล็กเขาเล่นปลาเล็กเขาเล่นปลาใหญ่นี่โอ้หลอกว่าเยอะเลยที <S <S ่เขาเรียกว่าทีหลังดังกว่าไหมวะ อันนี้เขาเรียกทีหลังดังกว่าฟองตัดแล้วฟองตัดแล้วฟองยาวพ <c oughs> อเช<อ>ียวฟองนี่ตัดแล้วนนตัดจ้างมา แทนแทนแทนไม่เมื่ี้นั่งดูไงนั่งชมดูไงปลาเล็กโอ้ปลาเล็กอ่ะเอาเะปลาให้เล็กก็ปลานกเดอะเล็กอ่ะโอ้ปลามดนแก่อนเป็นไงโตอีกแล้วโอ้สีเขียวหมดใจครับวันนี้ฝนในคนตปลานี่ยจตกแบบนี้ประอนไม่เกี้เอตัวใหญ่ไปแล้วโอกระทนติ๊เนแลยนะครับกระน้ำปลทองหางแกลกองติดแส้คิรเลยนะ้าัน กัดดีครับหมายเหนนี้กัดดีไายแค่ัดตวัดสวนทันดีโอเคสิบครับสงสัยก่อนดิจะมีวัดไปไหนไม่ไม่ส่งแล้วส่งไม่ต้องส่งดีน้งส่งงานอ่เสร็จผมแล้วทีนี้โอ้ยดึงปลาใหญ่ดึงปลาใหญ่มา้

ขาอีขาโอ้โหติดโอ้ยเรียบร้อยถ้าหลุดก็ปล่อยไปเลยเถอะโอ้ยพี่แจ็คมันติดใช่อะหมดชนะได้ยังโอ๊ยใช่ชนะเป็นของเราครับตัวสวยด้วยตวสวยด้เยย้อมย้อมย้อมดังขนาดนั้นตายไปอยู่นั่งดีวีเลยมัน

มันคือตีไปตรงนั้นน้ําเป็นช่องน้ําไหลนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันกัดยังไงผมก็หมุนมาแต่แบบหมุนมาแบบดึงคันตึงๆอ่ะพอปั๊มหลุดมันก็เด้งมาล้มเฉยผบยางฟอสซิลโปรมินิออดอนี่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 ปลาอ่อนวะนี่นี่ปลาเขาตกกันแบบนี้ All these thoughts keep me up at night, yeah I can't think straight, need the light, yo yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah What am I doing, did I do it right, yeah All these thoughts keep me up at night, yeah I can't think straight, need the light yeah. I do really think I understand this world now. Got my head spinning around in a circle. Everybody lacks what they need internal. So they compensate with everything external. I'm trying to throw shade. No. no way. I'm just trying to find a meaning of life. Hey, this <laughs> happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life. Hey, no, my Take a step yeah, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though. You got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing?